สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับแม่ วันนี้นะครับผมเราก็บรรยากาศช่วงสายๆสักนิดนะครับผมเราก็เอาน้องโพเงินนะครับผมมาผูกหลังบ้านตัวเองนะครับผม เพราะว่า อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับผมร้อน เริ่มร้อนแล้วครับผมดูครับ น้องโพเงินก็ ยืนกินนะครับผมยืนกิน อ้อยนะครับแม่แม่ เพราะว่าเป็นช้างที่ชอบอ้อยที่สุดแล้วนะครับผม ถูเสาเฮียนเสาบ้านจนจะพังแล้วนะครับแม่แม่ดู ถูเสาบ้านนะครับ เล่นทั้งวันครับผม แต่น้องไม่กล้าทำแรงนะครับแม่แม่ ดูครับ อย่าเล่นจนเสาบ้านพังเด้อน้องโพย เราก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับแม่แม่ เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้นะครับผมพักผ่อน ครับ วันนี้เราก็ให้น้องเบียร์นะครับน้องเบียร์ไปหาอ้อยนะครับดูได้มาเยอะด้วยนะครับแม่แม่ ได้อ้อยมาเยอะ มากๆเลย ดูครับถูเถาเสาบ้านนะครับแม่แม่ เสาบ้านเสาเรือน โอ้ยถูทั้งวันนะครับผมแม่ เป็นความคึกคะนองของเด็กๆนะครับผมอยากถูอยากเล่นนะครับผมแต่น้องก็ไม่กล้าเล่นแรงนะครับแม่แม่ เพราะว่าถ้าเล่นแรงก็กลัวพังนะครับน้องเขาจะรู้นะครับผมแม่แม่ ก็เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับผม เออบ้านพังเด้อพอเงินเผอ พอแล้ว โอ้ดูเสียงเขา กินน้อยไหมแม่เสียงแรงมากเลยนะครับผม วันนี้พ่อกวนก็ไม่ได้ออกไปหาหญ้านะครับให้น้องเบียร์ออกไปนะครับผม ทั้งซื้อทั้งไปหาหญ้าทั้งไปซื้อกล้วย มา เพื่อจะสมทบทุนสร้างบ้านเนาะน้องเบียร์วันนี้ทำ ทำงานแทนพ่อควรนะครับผม เพราะว่าเรา อยู่ด้วยกันเนาะแต่น้องเบียร์จะไม่ได้ขายผลไม้ช่วยตอนค่ำนะครับเพราะว่า ได้อยู่ห่างๆกันนะครับผมให้อยู่บ้านเลยนะครับพ่อควรก็จะรับอาสานะครับคนคนเดียว เพราะว่าถ้า ไม่ไหลน้องก็ไม่มีบ้านง่ายนะครับผม เพราะว่าช่างก็ได้สั่งเสามาแล้วครับแม่แม่สั่งเสามาแล้ว สั่งเสามาแล้วครับผม จะได้หาเสาหาอะไรมานะครับผมก็รอพ่อพ่อควร หายจากการ กักตัวดีนะครับผม ค่อยจะเริ่มทำนะครับผม ดูน้องดูน้องพวงเงินวันนี้คงจะมีความสุขนะครับได้ยืนใต้ร่ม เย็นๆร้อนก็เอาสายยางมาให้เล่นเล่นนะครับแม่แม่ อ้อยก็เหลือเยอะนะครับผมไม่กินแล้วเริ่มไม่กินแล้วครับผมเริ่มอิ่มแล้ว ดูครับเดี๋ยวแม่แม่จะให้แม่แม่แม่ได้ดูที่นอนของ พ่อควรนะครับดู จะนอนติดกับน้องพวงเงินอย่างนี้เลยครับผม นอนด้วยกัน อยู่อย่างนี้นะครับผม เพราะว่าน้องยังไม่มีบ้านนะครับผมน้องยังไม่มีบ้าน ตอนนี้น้องก็ มีเสาบ้านแล้วนะครับผม ช่างได้สั่งเสาบ้านมาให้น้องแล้วนะครับผม เพราะว่ารถเราไปเข็นไม่ได้นะครับผม รถเราเล็กนะครับผม เพราะว่าเหล็กท่อนหนึ่งก็ยาวหกเมตรเนาะแม่ๆครับผม เสาหนึ่ง ดูครับ เมื่อคืนก็ได้นอนนะครับเพราะว่าที่ของน้องก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแม่ๆดู ที่ของน้องแห้งแล้วเพราะว่าฝนไม่หยุด ฝนหยุดตกได้สองวันแล้วนะครับแม่ๆ เฮ้ยอย่าเล่นเปเด้อครับน้องพ่อเอ้ยดูครับ เปของพ่อกวนนะครับผมผูกนอนอยู่อย่างนี้ด้วยกันเลยครับผม ก็ว่าเป็นความสุข ความสุขของควานช้างนะครับเนาะ ได้เห็นน้องได้กินได้เห็นน้องมีความสุข พ่อควรก็ดีใจแล้วนะครับผม คำนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องพวงเงินนะครับเด้อมาอุดหนุนผลไม้ เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องนะครับผม น้อง วันนี้น้องก็ได้สั่งเสาแล้วแม่ๆครับผม ได้ที่แรกพ่อควรก็ว่าจะไป เข็นเองนะครับผมแต่ว่าทั้งรถเล็กทั้งพ่อควรก็ติด โควิดนะครับเนาะเลย ช่างเลย โทรมาบอกว่า ช่าง ดูช่างจะโทรเอาเลยดีกว่าครับผมจะได้ ง่ายนะครับผมเพราะว่า เราต้องเอามาเตรียมความพร้อมนะครับผม ดูจะดื้อดื้อไปทางไหนเนาะน้องโพเงินเนาะ วันนี้ไม่ถูกแดดทั้งวันนะครับแม่แม่ ลูกชายแม่แม่ไม่ถูกแดดเลยนะครับผมร้อนก็ให้เล่นน้ำนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝาก คุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องโพเงินอย่ามาเล่นปลั๊กไฟเด้อน้องโพ ตอนพ่อควรหลับก็กลัวนะครับผมแต่พ่อควรก็เอา พัดลมไปไว้ทางอื่นนะครับตอนพ่อควรจะนอนนะครับแม่แม่ ดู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 มาแล้วถูบ้านอีกแล้วเอาสงสัยเอาหน้าถูแล้วครับผม ดู <laughs> น้องเป็นช้างที่เชื่องนะครับแม่แม่ครับผมเชื่อง เชื่องเชื่อง อยู่บ้านก็ทำในตัวอย่างนี้นะครับผมไม่ดื้อไม่สน ก็ขอบพระคุณนะครับผมทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ทุกกำลังใจนะครับผม น้องโพเงินก็ดีใจอย่างมากนะครับผม ดูหันหลังให้แม่ๆได้ดูแล้วครับวันนี้ผมอิ่มแล้ว ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องโพเงินด้วยนะครับ